ครับไม่ไหวครับ สวัสดีครับ วันนี้พรรคก้าวไกลขอแถลงข่าวเรื่อง โครงการปรับปรุงภูมิทัศน์คลองช่องนนทรีของขวัญชิ้นดีหรือแค่ผักชีให้คนกทม ต่อกรณีที่พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2559 แต่เพิ่งมาเร่งรีบปั่นโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์คลองช่องนนทรีโดยใช้งบกลางของกทมท่ามกลางกระแสคนอยากเลือกตั้งผู้ว่าและสก.โดยกะจะปั่นให้เสร็จก่อนคริสต์มาสที่จะถึงนี้ในวันที่ 25 ธันวาคม เพื่อเป็นของขวัญให้คนกรุงเทพนั้น ผมสุรเชษฐ์ ประวีณวงศ์วุฒิผู้แทนราษฎรและรองเลขาธิการพรรคก้าวไกล อยากเชิญชวนพี่น้องสื่อมวลชนและประชาชนทางบ้าน ช่วยกันเอาผักชีออก แล้วมาลองพิจารณาดูให้ลึกถึงเนื้อในของโครงการว่า เป็นของดีจริงหรือไม่ เหมาะเป็นของขวัญให้คนกทมหรือไม่ ผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับ ผมมากับว่าที่สก.ที่ได้รับผลกระทบอยู่ในเขต คือคุณบอยสาธรนะฮะคุณเอกบางรัก และคุณท็อปยานาวา ก่อนอื่นเลยนะฮะต้องขอบอกว่าคลองช่องนนทรีไม่เท่ากับคลองชองเกชอน คลองชองเกชอนก็คือคลองชื่อดังแห่งกรุงโซลเกาหลีใต้ ที่มักถูกหยิบยกมาอ้างว่าเป็นต้นแบบทุกทีที่ประเทศนี้จะพัฒนาคลอง การพัฒนาคลองชองเกชอนไม่ได้ทำขึ้นด้วยการจ้างนักจัดสวนมาออกแบบอย่างฉาบฉวย หรือแค่คิดจะทำก็ดีดนิ้วเนรมิตขึ้นมาเพื่อเป็นของขวัญให้คนกรุงเทพ แต่เบื้องหลังของการพัฒนาคลองกลางกรุงโซลแห่งนี้คือความต้องการที่จะพลิกฟื้นย่านเศรษฐกิจ ย้ำอีกทีนะครับ เป็นการพลิกฟื้นย่านเศรษฐกิจ ไม่ได้ทำสวนสาธารณะอย่างฉาบฉวย ที่กำลังซบเซาเนี่ยด้วยการปรับปรุงคลองน้ำเน่าและถนนโดยรอบให้เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ ที่น่าอยู่ น่าเที่ยว และน่าเดิน โดยเทศบาลกรุงโซลได้คิดวางแผนอย่างดีรอบด้าน ทั้งการพัฒนาระบบน้ำดีและน้ำเสีย การทุบทางด่วนและจัดโครงข่ายถนนโดยรอบใหม่ ให้ประชาชนสามารถเข้าถึงได้อย่างสะดวกและปลอดภัย ทำให้ย่านการค้าต่างๆในละแวกนั้น ซึ่งมีจำนวนกว่า 100,000 ร้านค้า ได้รับผลประโยชน์จากโครงการพัฒนาพื้นที่อย่างแท้จริง และมีการรับฟังความคิดเห็นตลอดจนการแก้ไขปัญหา ให้ผู้ได้รับผลกระทบอย่างรอบด้าน จึงประสบความสำเร็จเป็นอย่างยิ่ง และได้รับคำชมอย่างล้นหลามจากทั่วโลก ย้อนกลับมาที่คลองช่องนนทรีนะฮะ จะลอกก็ดันลอกมาไม่หมด มีแต่ผักชีมา โครงการปรับปรุงภูมิทัศน์คลองช่องนนทรีเนี่ยใช้วงเงิน 980 ล้านบาท ไม่ได้มีอะไรเหมือนกับการพัฒนาคลองชองเกชอนอย่างที่กล่าวอ้าง มีก็แค่รูปลักษณ์ภายนอก ซึ่งบางคนก็ว่าสวยนะฮะ บางคนก็ว่าไม่เข้าท่า แต่ประเด็นสำคัญเนี่ยมันอยู่ที่เนื้อในของโครงการ ซึ่งพรรคก้าวไกลอยากจะชวนพี่น้องสื่อมวลชนและประชาชนทางบ้านเนี่ย ให้เอาผักชีออกก่อนนะครับ แล้วมาร่วมกันตั้งคำถามถึงการใช้งบประมาณไปกับโครงการนี้กัน จากการพูดคุยกับคนในพื้นที่นะฮะผมแล้วก็ว่าที่สกของพรรคก้าวไกลเนี่ยขอตั้งประเด็น 7 คำถามถึงท่านผู้ว่าอัศวินดังต่อไปนี้ครับ คำถามที่1นะฮะจุดประสงค์ของการดำเนินการโครงการนี้คืออะไร คลองช่องนนทรีเนี่ยแตกต่างจากคลองชองเกชอนเกาหลีใต้นะฮะคลองชองเกชอนเนี่ยแต่เดิมเนี่ยเป็นคลองน้ำเน่า นะฮะข้างบนเนี่ยในภาพเนี่ยนะฮะข้างบนเนี่ยมันมีทางด่วนอยู่ ซึ่งทางด่วนเนี่ยเก่าเขาก็ต้องการจะทุบทิ้งนะฮะแล้วก็ปรับปรุงย่านเศรษฐกิจเนี่ยมีทำปรับปรุงถนนตามตรอกซอกซอยทำให้เมืองอ่ะน่าอยู่น่าเดิน เพราะฉะนั้นจุดประสงค์จริงๆของการพัฒนาเนี่ยก็คือการฟื้นฟูย่านการค้านะฮะทำให้คลองเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจทำให้ร้านค้าแถวนั้นเนี่ยเข้าถึงได้สะดวกสบาย มีการจับจ่ายใช้สอยมีกิจกรรมทางเศรษฐกิจรายย่อยเกิดขึ้น แต่หันมาดูของเราสิครับคลองช่องนนทรีเนี่ย มันเป็นเกาะกลางบนถนนใหญ่นะฮะก็คือถนนนราธิวาสราชนครินทร์ ปกติการสัญจรก็เยอะอยู่แล้วนะครับผมการที่จะเข้ามาใช้ ในคลองเนี่ยเขาจะเข้ามาใช้ยังไงนะฮะแล้วคลองเนี่ยปกติก็ใช้ในการระบายน้ำจะไปทำโครงสร้างอะไรต่างๆ จะขวางทางน้ำหรือไม่นะฮะเดี๋ยวเราจะมาขยายประเด็นคำถามกันงั้นจุดประสงค์ต้องตอบให้ชัดนะครับว่าการดำเนินโครงการนี้ทำไปเพื่ออะไร ต้องการแค่ผักชีมาโรยหน้า หรือจะแก้ปัญหาให้ย่านแถบนั้นมีกิจกรรมทางเศรษฐกิจเกิดขึ้น คำถามข้อที่2นะครับแล้วคลองช่องนนทรีเนี่ยจะมีฟังก์ชันเป็นแก้มลิงป้องกันน้ำท่วมอยู่หรือไม่ คือคลองช่องนนทรีเนี่ยมีความแตกต่างจากคลองอื่นด้วยนะฮะคือคลองอื่นเนี่ยเป็นคลองยาวเพื่อระบายน้ำแต่คลองช่องนนทรีเนี่ยมีลักษณะเป็นเหมือนบ่อนะฮะเป็นแก้มลิงพักน้ำ นั่นก็คือในช่วงที่ฝนตกเนี่ยนะฮะก็จะต้องมีการระบายน้ำออกมาจากคลองเพื่อทำให้มีลักษณะเป็นบ่อให้น้ำแถวนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นน้ำเสียจากอาคารบ้านเรือนหรือน้ำตกมา จากฝนนะฮะตามถนนต่างๆไหลมาลงคลอง แต่เนี่ยครับดูภาพของการก่อสร้างนะฮะนี่เป็นภาพขณะก่อสร้างนะฮะนี่เป็นสถานะในปัจจุบันเนี่ยก็จะเห็นได้ว่ามีสิ่งปลูกสร้างนะฮะทั้งผนังปูนนะฮะ มีเสาด้านใต้อีกและระหว่างก่อสร้างเนี่ยมีเศษหินดินทรายตกเข้าไปถมอยู่ในคลองมากน้อยขนาดไหนนะฮะเพราะฉะนั้นเรามาดูกันนะฮะต่อให้แล้วเสร็จเป็นอย่างในภาพเนี่ยนะครับ คำถามก็คือแล้วฟังก์ชันการเป็นแก้มลิงเนี่ยยังสามารถระบายน้ำท่วมอยู่หรือไม่จะมีการกีดขวางทางน้ำหรือไม่ ก็ดูจะๆด้วยภาพเนี่ยแหละครับ คำถามข้อที่3นะฮะแล้วประชาชนจะเข้าถึงสวนอย่างปลอดภัยได้อย่างไร ตามที่ได้เรียนนะครับคลองเนี่ยเป็น เสมือน สายหลักนะฮะตรงนี้ก็เป็นถนนสายหลักคือถนนนราธิวาสเนี่ยนะฮะแล้วก็มี ช่วงต่างๆนะฮะกับแยกสำคัญสำคัญอย่างเช่นว่าสุรวงศ์ศรีลมสาทร นราธิวาสถนนจันทร์รัชดาภิเษกพระราม3นะฮะ เพราะฉะนั้นการที่จะทำทางม้าลาย17 จุด 17 จุดนะฮะจะมีการกีดขวางทางจราจรหรือไม่นะฮะรถที่สัญจรไปมาเนี่ยมีปริมาณสัญจรโดยรวมกว่า 41,000 คันต่อวันและถ้านับในช่วงเร่งด่วนนี้นะฮะมีมากถึง 18,000 คัน นะฮะ17 จุดที่คนจะต้องข้ามไปข้ามมานะฮะแล้วไหนจะอันตรายอีกเพราะว่ามีมอเตอร์ไซค์มีรถยนต์และมี BRT ด้วยนะครับที่คนจะต้อง ฝ่าทางม้าลายข้ามถนนกว่า3ช่องจราจรกว่าจะไปถึงเกาะกลางบนถนน นอกจากนั้นนะฮะ ไอ้จุดต่างๆที่จะข้าม 17 จุดเนี่ยในรายงานก็ไม่มั่นใจนะครับยังเขียนว่าอยู่ในระหว่างการศึกษาความเหมาะสมก็ต้องถามนะครับว่าสถานะปัจจุบันเนี่ยเสร็จแล้วหรือไม่ ถ้าเสร็จได้ประเมินผลกระทบแล้วก็ความปลอดภัยของผู้มาใช้บริการสวนสาธารณะอย่างไร และถ้าไม่เสร็จแล้วก่อสร้างกันไปได้อย่างไร นะฮะตรงนี้ต้องตอบคำถามให้ชัดนะครับ คำถามข้อที่4นะฮะแล้วจะบำบัดน้ำเสียในคลองช่องนนทรีอย่างไรคือน้ำในคลองช่องนนทรีเนี่ยถือว่าเป็นน้ำเน่าอันดับต้นๆนะฮะของกรุงเทพมหานครคือมีค่า BOD หรือว่า Biological Oxygen Demand เนี่ย ก็คือปริมาณออกซิเจนที่ต้องใช้ในการกำจัดน้ำเสียโดยจุลินทรีย์ไปกำจัดสารอินทรีย์ที่อยู่ในน้ำเนี่ย แปลไทยเป็นไทยง่ายๆก็คือค่า BOD เป็นค่าที่ใช้ดูน้ำเสียนะฮะค่ายิ่งมากแปลว่ายิ่งแย่ BOD ยิ่งมากยิ่งแย่ ค่าในคลองช่องนนทรีเนี่ยสูงถึง 23.3 โดยเฉลี่ยนั่นคือแย่กว่าคลองแสนแสบนะฮะทุกคนรู้จักคลองแสนแสบในฐานะเป็นคลองที่มีน้ำเสียนะฮะแต่ค่าเฉลี่ยคลองแสนแสบอยู่ที่ 9.9 นั่นแปลว่าคลองช่องนนทรีเนี่ยมีน้ำเสียมากกว่าคลองแสนแสบถึง2เท่านะฮะในขณะที่น้ำที่คนทั่วไปสัมผัสได้เนี่ยตามมาตรฐาน WHO เนี่ยอยู่ที่ต่ำกว่า 3 มิลลิกรัมต่อลิตรนะฮะ นั่นคือคลองช่องนนทรีเนี่ยมีค่าอยู่ที่ 23.3 ต้องบำบัดให้เหลือ 3 เพื่อที่ให้คนทั่วไปสัมผัสได้เพราะฉะนั้นจะบำบัดน้ำเสียในคลองช่องนนทรีอย่างไรตอบให้ชัดนะครับ แล้วมาดูนะฮะพื้นที่นำร่องที่จะทำเนี่ยก็ทำแบบเอาหน้าเนี่ยฮะทำแบบช่วงตอนกลางเนี่ยฮะที่เรียกว่าพื้นที่นำร่องระยะที่1ช่วงที่2ระยะทาง12กิโลเมตรแต่เกิดการแบ่งซื้อแบ่งจ้างนะฮะเพราะว่าได้งบประมาณมา80ล้านโดยงบกลาง จะแบ่งซื้อแบ่งจ้างประมาณ200เมตรริมถนนสาทร แต่ก็จะสังเกตได้ว่าส่วนที่จะทำก่อนเนี่ยเป็นส่วนกลางคลองนะครับ คิดโดย common sense ง่ายๆเนี่ยถ้าจะเริ่มเนี่ยปกติคนเขาจะเริ่มที่ต้นน้ำก่อนหรือไม่ก็ปลายน้ำก่อนนี่มีเหตุผลอะไรที่จะมาเริ่มตรงกลางนอกจากจะเอาผักชีมาโรยหน้าเพื่อที่ทำได้ง่ายให้เสร็จทันคริสต์มาส แค่200เมตรด้วยนะครับ งั้น มันไม่มีเหตุผลเลยนะฮะที่จะทำโครงการเริ่มที่กลางคลองคำถามก็คือทำกลางคลองแล้วคุณจะไปควบคุมคุณภาพน้ำได้อย่างไรนะฮะระบบบำบัดน้ำเสียตามธรรมชาติเนี่ยที่อ้างในเอกสารว่าจะใช้ บอนพุทธรักษานะฮะก็ต้องบอกมาให้ชัดนะครับว่า จะต้องใช้พืชจำนวนเท่าไหร่จึงจะสามารถบำบัดน้ำเสียขนาดนี้ได้ ต่อไปเป็นคำถามข้อที่5นะฮะทำไมต้องเร่งรีบทำโครงการในช่วงใกล้เลือกตั้งผู้ว่ากทม ประเด็นนี้สำคัญนะครับเพราะคุณกำลังใช้งบประมาณของรัฐนะฮะงบประมาณของกทม ในการ หาเสียงหรือเปล่า มาดูกันนะฮะ มีความพยายามที่จะขอโอนเปลี่ยนแปลงงบประมาณเพื่อมาทำโครงการนี้ตั้งแต่ต้นปี 2564 นะฮะแต่ไม่ผ่านย้ำอีกครั้งนะครับไม่ผ่านการพิจารณาของสภากทม อันนี้เป็นข่าวเมื่อวันที่ 4 มีนานะฮะว่าได้มีการประชุมเมื่อวันที่ 3 มีนาคมเมื่อต้นปีนะฮะว่าโครงการนี้ไม่ได้รับการอนุมัติงบ 980 ล้านบาท อย่างไรก็ตามนะฮะก็มี การแบ่งซื้อแบ่งจ้างนะฮะโดย ใช้งบกลางมาทำเฟสแรกซึ่งเฟสแรกนี้ไม่ได้อยู่ในแผนนะฮะเพียงแต่งบกลางมันเหลืออยู่แค่80 ล้านก็จะทำ80 ล้านเอาหน้าไปก่อนเรียกว่าเฟสแรกนะฮะ แล้วก็จะรีบก่อสร้างให้แล้วเสร็จอย่างเร่งรีบเนี่ยภายใน 25 ธันวาคม 2564 ที่จะถึงนี้ ต่อไปเป็นคำถามข้อที่ 6 นะฮะ ได้รับฟังความคิดเห็นของประชาชนอย่างรอบด้านแล้วหรือไม่ จากการที่สก.เรานะฮะไปสัมผัสพูดคุยกับประชาชน ริมแนวคลองตลอดแนวคลองทั้ง3เขตเนี่ยก็จะพบว่าขาดการมีส่วนร่วมของประชาชนนะฮะมีการแถลงข่าวเพียง 2-3 ครั้งนะฮะมีการแปะโพสต์อิทในวันเปิดตัวโครงการนะฮะแล้วก็ทำโพสต์ลง Facebook ต่างๆเหมือนทำเพื่อเอาหน้าฮะ มาดูกันนะฮะสิ่งที่เปรียบเทียบกับคลองชองเกชอนเนี่ยเขามีการทำกระบวนการมีส่วนร่วม2ปีครึ่งนะฮะทำไป 4,200 ครั้ง ประเด็นของผมก็คือ มันไม่จำเป็นต้องทำมากขนาดนั้นนะฮะเพราะเราก็รู้อยู่แล้วว่าประเทศเราเป็นอย่างไรนะฮะอย่างไรก็ตามเนี่ยไอ้ 2-3 ครั้งเนี่ยมันน้อยไปไหม มันเป็นงานแถลงข่าวด้วยนะครับไม่ได้เป็นงานรับฟังความคิดเห็นของประชาชนอย่างแท้จริงนะฮะเพราะฉะนั้นกระบวนการพิจารณาอะไรต่างๆเนี่ยแตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับ เรื่องของคลองชองเกชอน สุดท้ายนะฮะคำถามข้อที่ 7 กระบวนการจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยโปร่งใสแค่ไหน ทำไมถึงได้เจ้าเดียวกันหมด มาดูนะฮะสิ่งที่ list อยู่ในสไลด์นี้เนี่ยมีอยู่ 5 โครงการนะฮะที่เกี่ยวเนื่องกับการปรับภูมิทัศน์ปรับทางเท้าเนี่ยโครงการที่ 1 ก็คือโครงการที่เราพูดถึงนะฮะโครงการปรับภูมิทัศน์คลองช่องนนทรี980 ล้านบาท นะฮะมีค่าออกแบบเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 5% นะฮะงั้นโครงการนี้ไม่มีข้อมูลซึ่งเราจะต้องเรียกมาชี้แจงนะฮะแต่ว่าถ้าประมาณคร่าวๆด้วย 5% ก็จะอยู่ที่ 49 ล้านบาท โครงการที่2นะฮะเป็นโครงการปรับปรุงสวนลุมพินีนะฮะใช้ค่าออกแบบอีก 50 ล้านบาทค่าก่อสร้างโครงการ 1,000 ล้านบาท โครงการที่ 3 โครงการคลองผดุงกรุงเกษมนะฮะ งบก่อสร้างอยู่ที่ประมาณ 550 ล้านบาท งบออกแบบอยู่ที่ประมาณ 17.5 ล้านบาทก็ประมาณ 5% นะฮะโครงการปรับปรุงทางเท้าบนถนนพระรามที่1นะฮะก็ใช้งบก่อสร้างเกือบ100 ล้านบาทนะฮะมีงบออกแบบน่าจะอยู่ที่ประมาณ 4.82 ล้านบาท และสุดท้ายนะปรับปรุงทางเท้าสีลมก็อีก 60 ล้านบาทแต่มาดูกันนะฮะ4โครงการจาก 5 โครงการที่ list เนี่ย ได้บริษัทภูมิสถาปนิกเจ้าเดียวกันหมดครับ ทางกทม.จัดซื้อจัดจ้างอย่างไรนะฮะให้ได้บริษัทภูมิสถาปนิกเจ้าเดียวกันทั้งหมด มาดูตรงนี้ยิ่งชัดนะครับ ข้างบนเนี่ยก็คือ รายละเอียดนะฮะ บัญชีแนบท้ายประกาศเผยแพร่การจัดซื้อจัดจ้างลงวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2564 คือพูดง่ายๆว่ากรณีของสวนลุมที่ยกมาเป็นตัวอย่างเนี่ยได้มีการประกาศเชิญชวน ให้ ผู้สนใจเนี่ยมายื่น ข้อเสนอนะฮะชวนจัดจ้างออกแบบเมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ แต่ย้อนกลับไปดูนะฮะใน Facebook ทางการของสำนักงานประชาสัมพันธ์กทมเนี่ย ก็บอกว่า มีคนออกแบบให้แล้วนะฮะนี่ย้ำอีกครั้งเลยนะครับ อันนี้เป็นเอกสารทางการ 9 กุมภาพันธ์ 64 แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยเหมือนได้ตัวแล้วอะครับก่อนหน้านั้นสำนักงานประชาสัมพันธ์กทมเนี่ยออกมาประกาศเมื่อ 16 พฤศจิกา 2020 ก็คือปี 63 นะฮะว่า ได้รับความร่วมมือจากภูมิสถาปนิกชาวไทยนะฮะซึ่งมีผลงานออกแบบเป็นที่ยอมรับมาร่วมออกแบบโครงการให้ ตกลงนี่คือชวนมาออกแบบแล้วหาเรื่องจ่ายเงินหรือเกิดการแข่งขันในการประมูลกัน สุดท้ายนะครับ จาก 7 คำถามที่ได้กล่าวไปนะฮะ ผมอยากเชิญชวนพี่น้องสื่อมวลชนและประชาชนทางบ้านเนี่ยร่วมกันส่งเสียงให้ถึงหูท่านผู้ว่าอัศวินนะฮะให้มาออกมาตอบคำถามทั้ง 7 คำถาม ผมและพรรคก้าวไกลไม่ได้ขัดขวางการพัฒนา แต่ทำหน้าที่ตรวจสอบโดยการตั้งคำถาม เพื่อให้การใช้งบประมาณเป็นไปอย่างคุ้มค่าและโปร่งใส ต้องเอาข้อเท็จจริงมาถกเถียงกันว่าโครงการนี้ ควรทำหรือไม่ควรทำเพราะอะไร ย้ำอีกครั้งนะฮะไม่ใช่ว่าอยากได้หรือไม่อยากได้นะฮะแต่โครงการควรทำหรือไม่ควรทำเพราะอะไร ดังนั้นผมในฐานะประธานคณะอนุกรรมาธิการศึกษาการจัดทำและติดตามการบริหารงบประมาณ โครงการโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ ขอเรียนเชิญท่านผู้ว่านะฮะตลอดจนสถาปนิกผู้ออกแบบโครงการนี้ มาชี้แจงข้อเท็จจริงอย่างตรงไปตรงมา ในวันจันทร์หน้านะฮะในวันจันทร์ที่ 29 พฤศจิกา เวลาบ่าย 2 ที่ห้องประชุม CA 411 ห้องประชุม CA 411 อาคารรัฐสภา โดยเราจะแจ้งไปเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะฮะขอเพียงท่านผู้ว่าเนี่ยมาตอบคำถามทั้ง 7 ข้อให้ตรงประเด็นนะฮะแล้วให้ประชาชนตัดสินว่า โครงการปรับปรุงภูมิทัศน์คลองช่องนนทรีของขวัญชิ้นดีหรือแค่ผักชีให้คนกทม ในลำดับต่อไปนะครับ ผมขอเชิญว่าที่ผู้สมัครสกจากทั้ง 3 เขตนะฮะที่ได้รับผลกระทบโดยตรงจากโครงการเนี่ยมาร่วมให้ความเห็นครับ ครับเชิญครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมอานุภาพทานทองนะครับ เป็นว่าที่ผู้สมัครสกเขตสาทรนะครับ จากณปัจจุบันเนี่ยโครงการคลองช่องนนทรีนะครับกำลังพัฒนา เฟสแรกอยู่นะครับที่ ถนนแยกนราธิวาสราชนครินทร์ตัดกับสาทรนะครับ ไปจนถึง ถนนนราธิวาสราชนครินทร์ซอย7นะครับ ซึ่งเป็นพื้นที่ของเขตสาทรนะครับ ซึ่ง จากการที่ผมได้ลงพื้นที่นะครับสำรวจข้อมูลของโครงการนี้นะครับ อันดับแรกเลยก็คือ ประชาชนแล้วก็ร้านค้าต่างๆที่อยู่บริเวณรอบๆเนี่ย ก่อนหน้านี้ยังไม่ทราบถึงรายละเอียดเกี่ยวกับโครงการคลองช่องนนทรีนี้เลยนะครับ จะทราบก็คือหลังจากที่ได้มีการเริ่มการก่อสร้างแล้วนะครับ เมื่อ ประมาณเดือนกว่าๆที่แล้วนะครับ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยทางโครงการก็รีบนะครับมีความเร่งรีบในการก่อสร้างค่อนข้างมากนะครับ เพื่อจะให้เสร็จทันวันที่ 25 ธันวาคมนี้นะครับ ในเฟสแรก ตรงนี้ซึ่งมีระยะทางเพียงแค่ 200 เมตรนะครับ โดยประเด็นที่ผมได้พูดคุยเกี่ยวกับประชาชนโดยรอบพื้นที่นะครับ หลักๆเนี่ย หนึ่งก็คือเรื่องของฝุ่นควันนะครับ ที่ได้ส่งผลกระทบไปถึง ผู้ที่อยู่อาศัยโดยรอบนะครับรวมถึงร้านค้าต่างๆโดยรอบนะครับ เนื่องจากความเร่งรีบในการก่อสร้างนะครับ นอกจากนี้ยังมีเรื่องของการจราจรที่ติดขัดนะครับ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยได้ปิดถนน1เลนในช่วงระยะ ทาง200 เมตรนี้นะครับทำให้ รถที่สัญจรไปมาเนี่ยเหลือทางอยู่แค่2เลนนะครับ แล้วก็ยังมีเรื่องของรถ BRT นะครับที่ตอนนี้ก็คือยังดำเนินการวิ่งอยู่นะครับซึ่ง จะมีการเบี่ยงเลนรถ BRT ด้วยนะครับซึ่งทำให้ ล่าสุดเนี่ยเกิดอุบัติเหตุขึ้นนะครับรถเครนซึ่งจอดอยู่เนี่ยมีการ เฉี่ยวชนกับรถ BRT ด้วยซึ่งทำให้เกิดอันตรายกับผู้ที่สัญจรไปมานะครับรวมถึง ผู้ที่อยู่ เดินทางโดยรถ BRT ด้วยนะครับอันนี้อยากฝากถึงผู้ที่เกี่ยวข้องในเรื่องของความปลอดภัย ในเรื่องของการเดินทางโดยรอบด้วยนะครับ ซึ่ง จากการสังเกตโครงการเนี่ยจะเห็นถึงความเร่งรีบนะครับซึ่ง ใช้งบประมาณในเฟสแรกเนี่ยถึงประมาณ80ล้านบาทนะครับซึ่ง โดย งบส่วนอื่นๆในเฟสอื่นๆเนี่ย โดยโครงการทั้งหมดเนี่ยใช้งบสูงถึง980ล้านบาทในโครงการนี้ทั้งหมดนะครับ นอกจากนี้ยังมีประเด็นเรื่องของน้ำนะครับซึ่งจะเป็นทางคุณท็อป ที่จะพูดถึงประเด็นเรื่องของการดูแลน้ำ
ครับ สวัสดีครับ ผมท็อปนะครับ พุทธิพัฒน์ธัญญาธรรมนนท์นะครับ ว่าที่ผู้สมัครสมาชิกสภากรุงเทพมหานครเขตยานนาวานะครับ ก็ผมเองนะครับได้ติดตามเรื่องสถานการณ์น้ำมาโดยตลอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่สมัยตอนน้ำทะเลหนุนนะครับ ที่เกิดผลกระทบต่อทางประชาชนบ้านเรือนที่เกิดขึ้นนะครับ หรือแม้กระทั่ง น้ำที่มีการ ไหลมาจากทางอยุธยาทางด้านตอนบนนะครับ ก็มีการติดตามสถานการณ์มาตลอด ทางตัวผมเองเนี่ย เขตยานนาวาเนี่ยเป็นส่วนของปลายน้ำเป็นส่วนที่ดูแลเรื่องประตูระบายน้ำที่ดูแลน้ำท่วม ดูแลน้ำฝนที่ไหลมาจากทางเขตสาทรและก็เขตบางรักนะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นของทางโครงการมาจนถึงปลายทางออกตรงแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ตอนนี้ ที่ จะพูดถึงก็คือว่าปัญหาแล้วก็ความที่ชาวบ้านประชาชนเนี่ยรู้สึกกังวลใจนะครับ ในส่วนของน้ำทะเลหนุนนะครับ ปกติแล้วเนี่ยในช่วงหน้าแล้งเนี่ย เราจะมีการสูบน้ำเข้าไปล้างในตัวคลองนะครับ เพื่อให้คลองเนี่ยมี ไม่เกิดการเน่าเหม็นนะครับ แล้วก็ในช่วงที่หน้าฝนหนักเนี่ยก็จะมีการดูดน้ำออกจากในคลองเพื่อลงแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ กล่าวคือว่าถ้าเกิดมีการสร้างโครงการนี้นะครับ มันก็ต้องมีการดูแลเรื่องระดับน้ำให้ปริ่มตลิ่งเพื่อความสวยงามอยู่ตลอดนะครับ แล้วก็ ต้องมีน้ำที่ไม่มีการเน่าเหม็นนะครับ จากข้อสงสัยในข้อคำถามข้อที่4นะครับ ที่เมื่อกี้ทางอาจารย์สุรเชษฐ์ได้กล่าวก็คือว่า ตัว คลองช่องนนทรีเนี่ยมีระดับน้ำเน่าค่าเฉลี่ยอยู่ประมาณ 23.3 นะครับ อันนี้เป็นข้อมูลที่ได้มาจากสำนักระบายน้ำนะครับในปี 63 นะครับ ซึ่ง เราอยากจะทราบว่าถ้าวันหนึ่งเนี่ยน้ำท่วมขึ้นมาเนี่ยคุณจะมีแผนและมีการบริการน้ำอย่างไร เพื่อให้คนที่อยู่ปลายน้ำหรือชาวบ้านเนี่ยไม่เดือดร้อนจากผลกระทบ ที่เกิดขึ้นนะครับ เราเข้าใจว่า โครงการนี้เพื่อปรับปรุงภูมิทัศน์ให้มันสวยงามนะครับ แต่ว่า คุณรักษาระดับน้ำทะเลหนุน คุณจะปล่อยให้น้ำท่วมบ้านประชาชนอีกหรือคุณจะยอมปล่อยน้ำเข้าคลอง และให้บ้านประชาชนไม่ท่วม แต่ถามว่าถ้าเกิดโครงการนี้ ต้องบอกก่อนผมไม่ได้คัดค้านหรือว่าโต้แย้งกับโครงการนะครับ แต่เราต้องการการตรวจสอบที่ชัดเจน แล้วก็ การบูรณาการน้ำอย่างเป็นระบบนะครับ ว่าคุณมีบริหารจัดการน้ำอย่างไร คุณได้มีติดต่อทางฝ่ายโยธา และได้ติดต่อกับทางสำนักงานระบายน้ำหรือยังนะครับ เท่าที่ผมทราบก็คือยังไม่มีการประสานงานกันว่า คุณมีแผนในการบริหารจัดการน้ำอย่างไรนะครับ ก็อยากจะฝากเรื่องนี้ไปถึง ทุกคนนะครับว่า จะทำให้สวยงามได้นะครับ จะให้เป็นแลนด์มาร์คที่ดีได้นะครับ แต่อย่าต้องให้มีโครงการที่มาแก้ปัญหาปลายเหตุนะครับ แล้วมาใช้เงินภาษีประชาชนเพิ่มเติมนะครับ เรื่องนี้อาจจะฝากไว้ด้วยครับ ต่อไปก็คุยเรื่องงบประมาณของทางคุณเอกนะครับ
สวัสดีครับผมเอกนะครับเอกบางรักเอกรัตน์อิทธิไกรวันว่าที่ผู้สมัครสกเขตบางรัก บางรักเองเนี่ยเป็น หนึ่งในเขตที่มีพื้นที่สาธารณะต่อประชากรที่เข้ามาใช้ในพื้นที่ต่ำมากๆนะครับ ทุกวันนี้แทนที่เราจะเห็นการกระจาย Facility ที่จำเป็นออกไปสู่ทุกๆพื้นที่ ไม่น่าเชื่อครับทางกทม.กลับคิดว่าเราจะเอางบประมาณจำนวนมหาศาลเข้ามากระจุกอยู่ในพื้นที่เดียวกันเพื่ออะไร วันนี้ที่เราออกมาพูดนะครับเรากำลังพูดถึงงบประมาณเกือบ 2,000 ล้านบาท ในสวนสาธารณะที่ห่างกันเพียงแค่ไม่ถึง2กิโลเมตรเท่านั้น ก็คือคลองช่องนนทรีที่กำลังจะทำ และ โครงการปรับปรุงสวนลุมที่กำลังจะทำในอนาคตเช่นกันอีก 1,000 ล้านบาทนะครับ 2,000 ล้านในพื้นที่ติดกันเพียงห่างกันเพียงแค่ไม่ถึง2กิโลเมตร เราลองมองภาพครับประชาชน ทั่วกรุงเทพอาจจะต้องเดินทางเข้ามา ในพื้นที่นี้เพื่อมาใช้สวนสาธารณะอย่างนั้นเหรอครับนี่คือแผนของกทม.เหรอครับ แน่นอนครับชาวบางรักเองเราก็อยากได้พื้นที่สาธารณะเพิ่มมากขึ้นเหมือนกับเขตอื่นๆ แต่ที่ยังขาดเหมือนที่เขตอื่นๆที่ยังขาดอยู่ แต่เมื่อดูจากงบประมาณที่เอามาลงแล้วเนี่ยเราจึงต้องตั้งข้อสังเกตว่ามันมีความเหมาะสมหรือไม่ เมื่อพูดถึงงบประมาณนะครับ ย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้วนะครับวันที่30กันยายน 2563 พลตำรวจเอก อัศวินขวัญเมืองนะครับพูดเอาไว้ว่ากทม.จะออกแบบเพื่อขยายทางเดินริมคลองช่องนนทรีให้สัญจรได้โดยสะดวกและสวยงามซึ่งไม่ใช้งบประมาณของทางราชการ จึงจะขอความร่วมมือจากผู้ประกอบการบริษัทห้างร้านในพื้นที่แต่ละเขตร่วมบริจาคให้จ้างงานก่อสร้างปรับปรุงริมคลองด้วยตนเองไม่ต้องนำเงินมาให้กทม.อ้าว ผมก็อยากจะติดคำถามเล็กๆนี้ไว้ด้วยนะครับว่าโครงการที่ท่านพูดถึงในวันนั้นน่ะใช่โครงการนี้หรือเปล่า ทำไมการใช้งบประมาณ980ล้านอ้าวถึงไม่เห็นเหมือนที่คุยกันไว้นี่นา เอาละครับวันนี้ที่เราออกมาพูดเรื่องนี้ไม่ใช่ว่าเราไม่เห็นด้วยกับการเพิ่มพื้นที่สีเขียวหรือการเพิ่มพื้นที่สาธารณะ ในเมือง แต่วันนี้เราชวนตั้งข้อสังเกตถึงการใช้งบประมาณเท่านี้ แบบนี้ และในเวลานี้กทม.เองไม่ได้เอางบประมาณมาใช้ในการสนับสนุนชาวกทม.เท่าที่ควรในช่วงโควิดที่ผ่านมา หน้าที่ของสก.เราต้องทำหน้าที่ตรวจสอบ นำข้อมูลมาให้ประชาชนเห็นเพื่อประชาชนผู้เป็นเจ้าของงบประมาณจะได้รู้ว่าเงินของเขาถูกเอาไปใช้ทำอะไรบ้าง แล้วมีความเหมาะสมขนาดไหน ผมเชื่อว่าถ้าหากปัจจุบันนะครับสภากทม.มีความเข้มแข็งมากพอ นี่แหละ คือสิ่งที่เขาจะต้องออกมาทำจะต้องออกมาตั้งข้อสังเกตถึงการใช้งบประมาณของกรุงเทพมหานคร แทนพวกเราในวันนี้ แล้วโครงการนี้นะครับเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการจับตามอง เราจะยังติดตามการใช้งบประมาณทั้ง 2,600 ล้านบาททั้ง 5 โครงการอย่างใกล้ชิดต่อไปขอบคุณครับ
ครับก็ขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนแล้วก็ประชาชนทางบ้านนะฮะที่ติดตามการแถลงของเรานะฮะย้ำอีกครั้งนะครับในวันจันทร์หน้า 29 พฤศจิกาเวลาบ่าย 2 ผมจะเชิญว่าที่ผู้สมัครสก.ทั้ง 3 ท่านของพรรคก้าวไกลนะฮะแล้วก็จะส่งหมายเทียบเชิญไปถึงท่านผู้ว่านะฮะตลอดจนสถาปนิกผู้ออกแบบโครงการเนี่ยให้มาชี้แจงข้อเท็จจริง ตอบ 7 คำถามนี้อย่างตรงไปตรงมาขอบคุณครับ